เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Marvel Super War กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ และแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในช่วงที่เราจะมารีวิวฮีโร่นะครับและฮีโร่ที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับเป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่จะถูกอัปเดตในซีซั่นที่ 4 ในเร็วๆนี้นะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับวันที่ 10 ตุลาคมฮีโร่ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Magik นั่นเองนะครับเป็นฮีโร่ผู้หญิงนะครับมาในสายต่อสู้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ spoil ไปนะครับใครทายถูกบ้างนะครับใครทายถูกเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะใครทายผิดก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะฮะอยากจะเช็คว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราทายกันถูกหรือเปล่านะครับว่าฮีโร่ตัวนี้มันจะมาในตำแหน่งอะไรนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวฮีโร่ตัวนี้กันนะครับว่าตัวนี้นะครับ skill ของเขาเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับแล้วก็ skill แต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับค่อนข้างโหดแล้วก็เด็ดมากๆนะครับโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมจุกรู มาดูรูปร่างหน้าตาของเขากันนะฮะนี่เลยนะครับโอ้โหสาวสวยมากๆเลยนะครับดูดีนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะหน้าตาสวยผมทองอกใหญ่เอวสะบึ้มโอ้โหสเปคกูเลยให้ตายเถอะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขาเลยนะครับกับ skin เดิมนะฮะกับดาบอันใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนปิกาจูของใครหลายๆคนนะฮะนี่คือเป็น skin เดิมนะครับยังสวยขนาดนี้นะฮะไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่า skin ที่เสียตังค์ซื้อเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะ ฮีโร่สาวสวยสายต่อสู้คนนี้นะครับมี skill กดทั้งหมดอยู่4 skill นะครับแล้วก็ skill ติดตัวอีก1 skill นะครับรวมเป็น5 skill นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill แต่ละ skill กันเลยดีกว่า สำหรับ skill ติดตัวของเขานะครับจะแยกไปอีก2อย่างนะครับติดตัวอันแรกเนี่ยนะครับเมื่อตัวของเขาเนี่ยสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับจะได้รับพลังมืดมานะครับและเมื่อเขามีพลังมืดเนี่ยนะครับการโจมตีทั่วไปครั้งต่อไปเนี่ยจะสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับ skill ติดตัวอย่างที่2เนี่ยนะครับเมื่อตัวของเขาได้รับพลังมืดจนเต็มเนี่ยเขาจะแปลงร่างเป็นราชินีนรกนะครับก็จะอัปเกรด buff การโจมตีทั่วไปพร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะฮะ นี่ขนาด skill ติดตัวนี่เนี่ยยังโหดขนาดนี้นะครับยิ่งเราโจมตีนานสร้าง damage เรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะตีแรงขึ้นนะฮะโอ้โหโหดจริงๆเลยนะครับแค่ skill ติดตัวเนี่ยก็กินขาดแล้วนะฮะ skill กด skill ที่1นะครับเราสามารถที่จะกดค้างเพื่อชาร์จได้นะครับยิ่งเราชาร์จนานเท่าไหร่เนี่ยนะครับ damage ก็จะยิ่งสูงยิ่งแรงขึ้นและในระหว่างที่เขาชาร์จเนี่ยนะครับเขาจะมีเอฟเฟกต์ต้าน CC นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ ถ้าเราใช้ skill นี้ในสถานะราชินีนรกเนี่ยนะครับ damage ของ skill นี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นด้วยนะฮะเอาเรื่องอยู่นะฮะสำหรับ skill ที่1นี้ skill กด skill ที่2เนี่ยนะครับจะเป็นการสร้าง damage ไปข้างหน้านะครับถ้าศัตรูตัวไหนโดนเนี่ยนะครับก็จะลดความเร็วแล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองด้วย ถ้าเราอยู่ในสถานะราชินีนรกแล้วเรากดใช้ skill ที่2เนี่ยก็จะเพิ่มการโจมตีเข้ามาอีก1ครั้งด้วยนะฮะทำให้ skill ที่2เนี่ยนะครับ damage เยอะขึ้นแรงขึ้นแน่นอนเลยนะฮะ skill ที่3นะครับเป็น skill ที่เราจะต้องกดค้างเพื่อชาร์จนะครับขณะที่เราชาร์จเนี่ยนะครับเขาจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะพุ่งโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับก็จะสร้าง damage แก่ศัตรูที่โดนนะครับขณะที่เราอยู่ในสถานะราชินีนรกเนี่ยนะครับ damage ของ skill ที่3เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ มาดูทีเด็ดของเขานะครับกับ skill ที่4 Ultimate Skill ของเขานะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยจะดึงศัตรูเข้ามายังเขตแดนนรกนะครับก็คล้ายๆกันกับเนมอเลยนะฮะเนมอเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับแต่ว่าตัวใหม่นี้ก็จะเป็นไฟนะฮะแล้วก็วงเนี่ยก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ulti ของเขาเนี่ยแม่งจะมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะฮะดูดินะครับเอฟเฟกต์ไฟรอบจอนะครับแม่งสวยขนาดไหนนะฮะคือแบบมันโคตรแตกต่างเลยนะไม่แน่ใจว่าตัวอื่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแค่ตัวเราตัวเดียวนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ที่แน่แม่งเอฟเฟกต์ ulti เนี่ยแม่งโคตรเด็ดเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะฮะ มาดูลีลาของเขานะครับตอนที่เขาอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ตอน warp กลับบ้านนะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตอน warp กลับบ้านนะครับจะต้องรำดาบก่อนนี่นะฮะถือว่าเป็นฮีโร่หนึ่งตัวที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุป skill ให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับ skill ติดตัวเนี่ยนะครับเมื่อเราสร้าง damage แก่ศัตรูเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack นะครับขณะที่เรามี stack อยู่เนี่ยการโจมตีทั่วไปครั้งต่อไปเนี่ยมันจะสร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับและเมื่อเราเก็บ stack จนครบแล้วเนี่ยนะครับเขาจะกลายร่างเป็นราชินีนรกนะครับก็จะอัปเกรดการโจมตีทั่วไปเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีและก็คอย buff skill 1 2 แล้วก็ 3 ด้วย skill ที่ 1 ถ้าเรากดชาร์จนานเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นขณะที่เราชาร์จเนี่ยนะครับเราจะต้าน CC แล้วก็เราไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับถ้าเราอยู่ในสถานะราชินีนรกเนี่ย damage พื้นฐานของ skill ที่1เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะฮะ skill 2 จะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับถ้าโดนเนี่ยก็จะลดความเร็วศัตรูแล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองขณะที่เราอยู่ในสถานะราชินีนรกเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มการโจมตีเข้ามาด้วย1ครั้ง skill 3 ก็เป็นการกดชาร์จนะครับขณะที่เราชาร์จเนี่ยเราก็จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นและก็พุ่งไปข้างหน้าสร้าง damage แก่ศัตรูถ้าเราอยู่ในสถานะราชินีนรกเนี่ย damage พื้นฐานของ skill ก็จะแรงขึ้นด้วยส่วน ulti ของเขานะครับจะเป็นการสร้างอาณาเขตเหมือนกันกับเนมอเลยนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นไฟแทนนะฮะนี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดนะครับของตัวนี้นะครับ Magik ของเรานะฮะตัวนี้นะครับบอกได้ว่า skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างครบครันมากๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บ stack นะครับการ กลายร่างนะครับมี skill สร้าง damage มี skill ต้าน CC หรือว่าต้านการควบคุมนะครับมี skill ที่คอยฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับและที่สำคัญนะครับมี skill ที่คอยสร้างอาณาเขตเหมือนกันกับเนมอลเลยนะฮะเอาไว้เปิด teamfight ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ ulti ของเขานะฮะนี่ก็จะเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันเนาะสำหรับข้อมูลของ skill ตัวใหม่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะฮะ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ขออัปเดตกิจกรรมแรกในซีซั่นที่ 4 นี้นะครับก็คือการร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับโดยการใช้ไอเทมทองหรือว่าคริสตัลเนี่ยนะฮะคือเราสามารถที่จะเข้าร่วมแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสมบัติแห่งแสงนะครับลูกบอลดวงดาวศิลารางวัลเหล็กอัญมณีแห่งความกล้านะครับบัตรทดลองฮีโร่แบบสุ่มนะครับคริสตัลแล้วก็แพ็คเลือก skin นะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเราสะสมจำนวนการสุ่ม ถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ย ก็สามารถที่จะปลดล็อกของรางวัลโบนัสต่างๆ มากมายเลยนะครับ รวมถึงลูกบอลดวงดาวรูปประจำตัว ไอเทมต่างๆที่ใช้ในการสุ่มเนี่ยสามารถที่จะรับได้จากการเข้าไปเล่นเลยนะครับ ยิ่งเราเล่นมากเท่าไหร่โอกาสที่จะรับรางวัลใหญ่ก็มีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาก็คือซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะครับโอเคครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจแล้วก็มีตังค์ซื้อคอมใหม่ด้วยนะฮะโอเค ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับ Marvel Super War และ LL Wild Rift นะครับในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ การปรับสมดุลฮีโร่การอัปเดต patch ใหม่นะฮะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็มาเจอกันกับการอัปเดตข่าวสารเกมนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับโอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ